สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 29 มิถุนายน พระธรรมโยบบทที่ 14 15 16 และพระธรรมกิจการบทที่ 9 ข้อที่ 22 ถึง 43 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม โยบบทที่ 14 มนุษย์ที่เกิดมาโดยผู้หญิงก็อยู่แต่น้อยวันและเต็มไปด้วยความยุ่งยากใจ เขาออกมาเหมือนดอกไม้และก็เหี่ยวแห้งไป เขาหายไปอย่างเงาและไม่ยืนยงคงอยู่และพระองค์ทรงทอดพระเนตรมองดูคนอย่างนี้หรือและทรงนำเขาและทรงนำข้าพระองค์เข้าสู่การพิพากษาโดยพระองค์หรือผู้ใดจะเอาสิ่งสะอาดออกมาจากสิ่งมลทินได้วันเวลาของเขาถูกกำหนดไว้เสียแล้วและจำนวนเดือนของเขาก็อยู่กับพระองค์พระองค์ทรงกำจัดขอบเขตของเขาไม่ให้เขาผ่านไปได้ฉะนั้นขอหันพระพักตร์ไปจากเขาเพื่อเขาจะได้พักเพื่อเขาจะได้ชื่นบานในวันของเขาอย่างลูกจ้างเพราะสำหรับต้นไม้ก็มีหวังถ้ามันถูกตัดลงมันก็แตกหน่ออีกและหน่ออ่อนของมันจะมีไม่หยุดถึงรากของมันจะแก่อยู่ในดินและตอของมันจะตายอยู่ในผงคลีแต่พอได้กลิ่นอายของน้ำมันจะแตกตาและแตกกิ่งออกเหมือนต้นไม้อ่อนแต่มนุษย์จะตายและสิ้นแรงมนุษย์สิ้นลมและเขาอยู่ที่ไหนน้ำขาดไปจากทะเลสาบน้ำก็เหือดแห้งและแล้งไปฉันใดมนุษย์ก็นอนลงและไม่ลุกขึ้นอีกฉันนั้น จนท้องฟ้าไม่มีอีกเขาก็ไม่ตื่นขึ้นและเขาลุกจากหลับก็ไม่ได้โอ้อยากให้พระองค์ซ่อนข้าพระองค์ไว้ในแดนคนตายและปกปิดข้าพระองค์ไว้จนพระพิโรธของพระองค์พ้นไปอยากให้พระองค์กำหนดเวลาให้ข้าพระองค์และระลึกถึงข้าพระองค์ถ้ามนุษย์ตายไปแล้วเขาจะมีชีวิตอีกได้หรือข้าพระองค์จะคอยอยู่ตลอดวันประจำการของข้าพระองค์จนกว่าการปลดปล่อยข้าพระองค์จะมาถึงพระองค์จะทรงเรียกและข้าพระองค์จะทูลตอบพระองค์พระองค์จะทรงอาลัยอาวรณ์พระหัตถกิจของพระองค์เพราะบัดนี้พระองค์จะทรงนับย่างก้าวของข้าพระองค์แต่ไม่ได้จ้องจับผิดข้าพระองค์การละเมิดของข้าพระองค์นั้นทรงใส่ไว้ในถุงผ้าที่ตรึกตราที่ผนึกตราและทรงฉาบทับความผิดของข้าพระองค์แต่ภูเขาก็ทลายลงและผุพังไปก้อนหินก็ถูกย้ายไปจากที่ของมันน้ำเซาะหินไปเสียกระแสน้ำพัดพาผงคลีดินไปพระองค์ทรงทำลายความหวังของมนุษย์ก็เช่นกันพระองค์ทรงชนะเขาเสมอและเขาก็ล่วงหลับไปพระองค์ทรงเปลี่ยนสีหน้าของเขาและทรงส่งเขาไปเสียบรรดาบุตรของเขาได้รับเกียรติเขาก็ไม่ทราบเขาทั้งหลายตกต่ำลงเขาหาอย่างรู้ไม่เขารู้สึกเพียงความเจ็บปวดในร่างกายของตนและเขาคร่ำครวญเพื่อตัวเขาเองโยบบทที่15เอลิฟัสว่าโยบทำลายความเชื่อแล้วเอลิฟัสชาวเทมานตอบว่าควรที่คนมีปัญญาจะตอบด้วยความรู้ลมๆแล้งๆและบรรจุลมตะวันออกให้เต็มตัวหรือควรที่เขาจะโต้แย้งในการพูดอันไร้ประโยชน์หรือด้วยถ้อยคำที่ซึ่งไม่เป็นแก่นสารหรือแต่ท่านกำลังขจัดความยำเกรงพระเจ้าเสียและขัดขวางการภาวนาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเพราะความชั่วของท่านสอนปากของท่านและท่านเลือกเอาลิ้นของคนเจ้าเล่ห์ปากของท่านกล่าวโทษท่านเองไม่ใช่ข้าและริมฝีปากของท่านปรักปรำท่านเองท่านเป็นมนุษย์คนแรกที่เกิดมาหรือท่านคลอดมาก่อนเนินเขาหรือท่านได้ฟังในสภาของพระเจ้าหรือและท่านจำกัดปัญญาไว้เฉพาะตัวของท่านหรือท่านทราบอะไรที่พวกเราไม่ทราบบ้างท่านจะเข้าใจอะไร ก็ไม่กระจ่างแก่เราในพวกเรามีคนผมหงอกและคนสูงอายุยิ่งแก่ยิ่งกว่าบิดาของท่านท่านเห็นคำปลอบโยนของพระเจ้าเป็นของเล็กน้อยไปหรือหรือถ้อยคำที่พูดกับท่านอย่างสุภาพนั้นไฉนท่านจึงปล่อยตัวท่านไปตามใจไฉนดวงตาท่านจึงลุกเป็นไฟคือการที่ท่านหันจิตใจต่อสู้พระเจ้าและให้ถ้อยคำอย่างนี้ออกจากปากของท่านมนุษย์เป็นอะไรเล่าเขาจึงสะอาดได้ผู้เกิดมาโดยหญิงเป็นอะไรเล่าเขาจึงจะชอบธรรมได้ดูเถิดแม้ทูตสวรรค์ของพระองค์พระองค์ก็ไม่วางพระทัย ในสายพระเนตรของพระองค์ฟ้าสวรรค์ก็ไม่สะอาดและผู้ที่น่าเกลียดน่าชังและเสื่อมทรามผู้ดื่มความอธรรมเหมือนดื่มน้ำจะสะอาดน้อยยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดฟังข้าสิข้าจะบอกท่านสิ่งใดที่ข้าเห็นข้าจะกล่าวสิ่งที่คนมีปัญญาได้บอกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษและไม่ได้บังปิดบังไว้ผู้ได้รับแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวและไม่มีคนต่างด้าวผ่านไปท่ามกลางพวกเขาคนอธรรมทนทุกข์ทรมานตลอดชั่วอายุของเขาตลอดหลายปีที่ได้กำหนดไว้สำหรับผู้โหดเหี้ยม สิ่งน่ากลัวอยู่ในหูของเขาผู้ทำลายมาหาเขาในยามมั่งมีสีสุขเขาไม่เชื่อว่าเขาจะกลับออกมาจากความมืดเขาจะต้องตายด้วยดาบเขาพเนจรไปเพื่อหาอาหารและกล่าวว่ามันอยู่ที่ไหนนะเขาทราบว่าวันแห่งความมืดอยู่แค่เอื้อมความทุกข์ใจและความแสนระทมทำให้เขาคล้ามกลัวมันชนะเขาเหมือนอย่างพระราชาเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการศึกเพราะเขาได้เหยียดมือออกต่อสู้พระเจ้าและตั้งตัวท้าทายองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เขาวิ่งเข้าใส่พระองค์อย่างดื้อดึงพร้อมกับโล่ที่มีปุ่มหนาเพราะว่าเขาได้คลุมหน้าด้วยความอ้วนของเขาแล้วและรวบรวมไขมันมาไว้ที่บั้นเอวและได้อาศัยอยู่ในเมืองร้างเปล่าในเรือนซึ่งมนุษย์ไม่ควรจะอยู่ซึ่งทรงกำหนดไว้เป็นกองปรักหักพังเขาจะไม่มั่งมีและทรัพย์สมบัติของเขาจะไม่ทนทานและมันจะไม่เพิ่มพูนขึ้นในแผ่นดินเขาจะหนีความมืดไม่พ้นเปลวเพลิงจะทำให้หน่อของเขาแห้งไปและเขาจะต้องจากไปโดยลมพระโอษฐ์จะให้เขาวางใจในความอนิจจังซึ่งเป็นการลวงตนเอง เพราะความอนิจจังเป็นสิ่งตอบแทนเขาจะจ่ายให้เขาเต็มอัตราก่อนเวลาของเขาและกิ่งของเขาจะไม่เขียวเขาจะเป็นเหมือนเถาองุ่นที่ลูกองุ่นดิบหล่นและเป็นหนังต้นมะกอกที่ดอกบานร่วงเพราะพวกพ้องคนอธรรมนั้นเป็นหมันและไฟเผาผลาญเต็นท์ที่ได้จากสินบนเขาทั้งหลายตั้งท้องความชั่วและคลอดความร้ายออกมาและจิตใจของเขาตระเตรียมการล่อลวงโยบบทที่16โยบยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองแล้วโยบตอบว่าข้าเคยได้ยินเรื่องอย่างนี้มาแล้วท่านทุกคนเป็นผู้ปลอบโยนที่ทำให้ยิ่งทุกข์ใจคำลมๆแล้งๆจะจบสิ้นเมื่อไหร่หนออะไรยั่วยุท่านท่านจึงตอบอย่างนี้ข้าก็พูดได้อย่างท่านทั้งหลายเหมือนกันถ้าท่านเป็นข้าข้าจะเรียงถ้อยคำต่อสู้ท่านได้และสั่นศีรษะเย้ยท่านข้าจะหนุนใจพวกท่านด้วยปากและขยับริมฝีปากของข้าจะบรรเทาความเจ็บปวดของท่านถ้าข้าพูดความเจ็บปวดของข้าก็ไม่บรรเทาถ้าข้านิ่งมันจะไปจากข้าสักเท่าใดแต่นี่แหละเดี๋ยวนี้พระเจ้าทรงให้ข้าเหนื่อยยากพระองค์ทรงทำลายครัวเรือนทั้งสิ้นของข้าพระองค์และพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์หดหู่ลงซึ่งสภาพนี้เป็นพยานปรักปรำข้าพระองค์และความผายผอมของข้าพระองค์ลุกขึ้นปรักปรำข้าพระองค์มันเป็นพยานใส่หน้าข้าพระองค์พระองค์ทรงฉีกข้าด้วยพระพิโรธและเกลียดชังข้าพระองค์ทรงขบเคี้ยวเคี้ยวฟันใส่ข้าปรปักษ์ของข้าถลึงตาใส่ข้าพวกเขาอ้าปากใส่ข้าเขาตบแก้มประจานข้าเขาสุมหัวกันเล่นงานข้าพระเจ้าทรงมอบข้าให้แก่คนชั่วและทรงเหวี่ยงข้าไว้ในมือคนอธรรม ข้าอยู่สบายและพระองค์ทรงหักข้าสะบั้น พระองค์ทรงฉวยคอข้าและฟาดข้าแหลกเป็นชิ้นๆพระองค์ทรงตั้งให้ข้าเป็นเป้าของพระองค์นักธนูของพระองค์ล้อมข้าพระองค์ทรงทะลวงเปิดไตของข้าและไม่เพลาพระหัตถ์เลยพระองค์ทรงเทน้ำดีของข้าลงบนดิน พระองค์ทรงถล่มข้าครั้งแล้วครั้งเล่าพระองค์ทรงวิ่งเข้าใส่ข้าอย่างนักรบข้าสวมผ้ากระสอบติดตัวเสมอและข้าซุกศักดิ์ศรีของข้าลงในผงคลีดินหน้าของข้าแดงด้วยการร่ำไห้เงามัจจุราชอยู่ที่หนังตาของข้าแม้นว่าในมือของข้าไม่มีความทารุณเลยและคำอธิษฐานของข้าก็บริสุทธิ์โอ้แผ่นดินโลกเอ๋ยอย่าปิดบังโลหิตของข้านะอย่าให้เสียงร้องของข้ามีที่หยุดพักดูเถิดเดี๋ยวนี้พยานของข้าก็ประทับในสวรรค์และท่านผู้รับรองข้าก็ประทับในที่สูงเพื่อนๆของข้าด่าข้าดวงตาของข้าเทน้ำตาออกถวายพระเจ้า ขอให้พยานนั้นร้องทูลพระเจ้าเพื่อมนุษย์อย่างที่มนุษย์ทำเพื่อเพื่อนบ้านของเขาเพราะว่าต่อไปนี้อีกไม่กี่ปีข้าจะไปตามทางที่ข้าจะไม่ได้กลับกิจการบทที่ 9 พันธสัญญาใหม่ อย่างไรก็ดีการประกาศของซาโลเป็นที่น่าเชื่อยิ่งขึ้นจนชาวยิวที่อาศัยอยู่ในเมืองดามัสกัสฉงนใจด้วยการพิสูจน์ที่ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์หลายวันต่อมาชาวยิวจึงคบคิดกันจะฆ่าซาโลแต่ว่าซาโลกลับทราบถึงแผนการนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนที่คนเหล่านั้นคอยเฝ้าดูตามประตูเมืองเพื่อหาโอกาสฆ่าซาโลแต่เหล่าสาวกพาท่านไปนั่งลงในเข่งแล้วหย่อนลงออกทางช่องกำแพงเมืองในเวลากลางคืนเมื่อท่านมาถึงเมืองเยรูซาเล็มก็พยายามที่จะสมาคมกับพวกสาวกแต่พวกเขาหวาดกลัวและไม่เชื่อพวกท่านเป็นสาวกที่แท้จริงบารนาบัสจึงพาซาโลไปหาพวกอัครทูตและเล่าเรื่องของท่านว่าระหว่างทางที่ซาโลไปยังเมืองดามัสกัสก็เห็นพระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ได้กล่าวกับท่านและท่านได้ประกาศในนามพระเยซูด้วยใจกล้าหาญในเมืองดามัสกัสดังนั้นซาโลจึงเข้าออกนอกในอยู่กับพวกเขาในเมืองเยรูซาเล็มได้พูดด้วยใจกล้าหาญโดยอ้างพระนามของพระเยซูเจ้าท่านสนทนาและโต้ตอบกับพวกกลุ่มชาวยิวที่พูดภาษากรีกแม้กระนั้นพวกเขาก็พยายามฆ่าท่านเมื่อพวกพี่น้องทราบเรื่องนี้ก็ได้พาท่านลงไปยังเมืองซีซาเรียเพื่อให้เดินทางต่อไปยังเมืองทาซัสจากนั้นคริสตจักรทั่วยูเดียกาลิลีและสมาเรียก็สงบสุขขึ้นเพราะได้รับกำลังใจและการปลอบประโลมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ที่เชื่อมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นคริสตจักรอยู่ด้วยกันด้วยความเกรงกลัวในพระเจ้าไอเนอัสและโดรคัสขณะที่เปาโลเดินทางไปทั่วแคว้นนั้นก็ได้เยี่ยมเยียนบรรดาผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าในเมืองลิดาด้วยและที่นั่นเองท่านได้พบไอเนนัสชายอัมพาตที่นอนอยู่เป็นเวลา8ปีเปโตรพูดกับเขาว่าไอเนอัสเอ๋ยพระเยซูคริสต์ผู้ที่รักษาท่านให้หายขาดจงลุกขึ้นเก็บเสื่อของท่านเถิดในทันใดนั้นไอเนอัสก็ลุกขึ้นทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองลิดดาและที่ราบชาโรนเห็นเขาแล้วก็หันมาเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าในเมืองยัฟฟามีสาวกผู้หนึ่งชื่อทาบิธาในภาษากรีกนั้นเรียกว่าโดรคัสเธอมักจะประกอบคุณงามความดีและช่วยเหลือคนจนเสมอในเวลานั้นเธอล้มเจ็บและเสียชีวิตไป ร่างของเธอได้รับการชำระล้างและวางไว้ในห้องชั้นบนเนื่องจากเมืองลิดดาอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟาเมื่อพวกสาวกทราบว่าเปโตรอยู่ในเมืองลิดดาจึงส่งชายสองคนไปอ้อนวอนว่าโปรดมาโดยเร็วเปโตรจึงมากับชายสองคนนั้นซึ่งพาท่านขึ้นไปยังห้องชั้นบนบรรดาหญิงม่ายได้ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆท่านให้ท่านดูเสื้อคลุมและเสื้อผ้าที่โดอัสได้ทำไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่เปโตรให้ทุกคนออกไปจากห้องแล้วท่านก็คุกเข่าลงอธิษฐานครั้นแล้วก็หันไปทางหญิงผู้ตายและพูดว่าทาบิธาเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิดเธอลืมตาขึ้นเห็นเปโตรแล้วก็ลุกขึ้นนั่งท่านช่วยพยุงเธอให้ลุกขึ้นเรียกผู้ที่เชื่อและพวกผู้หญิงม่ายมาเมื่อมอบทาบิธาที่ฟื้นขึ้นมาแล้วให้กับพวกเขาเรื่องนี้เป็นที่เล่าลือกันไปทั่วเมืองยัฟฟาคนจำนวนมากได้เชื่อในพระผู้เป็นเจ้าเปโตรได้พักอยู่กับซีโมนช่างฟอกหนังในเมืองยัฟฟาชั่วระยะหนึ่ง จบการอ่านประจำวันที่ 29 พระเจ้าอวยพรครับ